วันที่ 30 มิถุนายน 2564 ได้นำคณะผู้บริหารอันเป็นตัวแทนของพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ไปบันทึกเทปถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา 69 พรรษา 28 กรกฎาคม 2564 ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์ NBT เฉลิมพระชนมพรรษา องค์อดิศร ปวงนิกร นพภูมินทร์จักรินสมัย พระเกียรติคุณ พระบุญญา ทะเกรียงไกร พระโศกไทย เทิดไท้ มหาราชา การศึกษาพระบรมราโชบาย สร้างพื้นฐานทั่วไทย ทุกทิศา ส่งเสริมครูสร้างนักเรียนเพียรวิชา ผองประชาเป็นสุขทุกถิ่นไทย เหล่าข้าพนมน้อมพร้อมใจภักดิ์ ด้วยใจรักองค์ภูมิวิสิตสมัย เทพดลดาลเกษมสำราญ พระหฤทัย ถวายชัยภูวนัย สมพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายดิษกุลเกษมสวัสดิ์ เลขาธิการคุรุสภา พร้อมคณะผู้บริหาร และพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา
เราจะก้าวต่อไปด้วยดวงใจมุ่งมั่นฝันฝ่า ทุกช่วงแห่งเวลา คือคุณค่าของจรรยาบรรณบริการและรวมใจ ทุกงานล้วนมีความสำคัญ มาร่วมใจสร้างสรรค์คุรุสภา